หนึ่งเหตุผลที่คุณไม่ควรผ่าตัดกระดูกทับเส้น อย่างแน่นอน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun dot co dot th กับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติศิริมาหรือหมอฟันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอฟันต้องหายปวดคลิปนี้ครับหมอมาบอกหนึ่งเหตุผลที่คุณต้องไม่ผ่าตัด หมอนรองกระดูกปลิ้นกระดูกทับเส้นประสาทหรือก็แล้วแต่ อย่างแน่นอน เหตุผลนั้นคืออะไรครับผมบอกเลยแล้วกันว่าเหตุผลนั้นคือคุณไม่ใช่เป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกปลิ้นไม่ใช่เป็นลักษณะของกระดูกทับเส้นประสาท มันไม่มีเหตุผลเลยครับที่คุณต้องผ่าตัด ก็ใช่ครับหมอฟันมันควรจะเป็นแบบนั้น ถ้าใครเข้ามาแล้วผมขอหัวใจมารัวๆขอหัวใจมาแล้วก็ say hello say hi กันมาครับทำไมหมอถึงต้องเอาเรื่องแค่นี้ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมาพูดเรื่องเป็นแบบนี้ครับผมก็เลยล่าสุดครับมีคนไข้คนหนึ่งครับที่หมอรักษากับหมอฟันครับคนไข้คนนี้ครับเป็นน้องอายุแค่ยี่สิบสองปีครับผมเรียกเขาว่าน้องวิทย์แล้วกันนะฮะเพราะเขาเพิ่งจบวิศวะเลยนะเพิ่งจบผมเรียกว่าน้องวิทย์แล้วกันน้องวิทย์คนนี้มีปัญหาในการปวดหลังครับอ่าฟังนะทุกคนปัญหาในการปวดหลังนะเป็นมาประมาณผมจำไม่ได้ประมาณสามเดือนหรือเปล่านะฮะแล้วก็รักษาตอนแรกบอกไปกินยาแล้วก็ไม่ค่อยหายนะก็เลยไปกินยาก็เลยเปลี่ยนหมอนะคือตอนแรกเขาบอกเขาบอกอย่างนี้ครับเล่าให้ฟังฮะเขาไปหาหมอคนหนึ่งนะฮะหมอบอกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบธรรมดาให้ยามากินปรากฏว่าเขาอาการไม่ดีขึ้นครับนะอาการเขาไม่หายด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะเขาเลยจึงกลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่งแต่ไปหาคนนี้ตอนแรกไปหาหมอ A เนาะ อันนี้ไปหาหมอ B นะฮะก่อนที่จะมาเจอหมอฟันนะฮะหมอฟันเป็นหมอคนสุดท้ายหมอ A บอกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อธรรมดาพอหมอคนที่สองบอกว่าอาการปวดทำไมไม่หายเขาก็เลยเอ็กซเรย์หลังครับเขาก็เลยเอ็กซเรย์หลังพอเขาเอ็กซเรย์หลังสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเจอว่ากระดูกสันหลังมันมีการคดเกิดขึ้นอ่า เจอว่ากระดูกสันหลังมันมีอาการคดเกิดขึ้นครับทุกคน พอดีผมก็ลืมถ่ายเขามาเนาะคือปกติกระดูกสันหลังเราต้องตรงๆใช่ไหมนะฮะแต่ว่าพอฉายไปด้านหน้ามันเหมือนมีการโค้งแบบนี้นะซึ่งเป็นไม่เยอะที่หมอหมอที่หมอดูฟิล์มเขานะเป็นไม่ได้เยอะประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ คุณหมอก็เลยบอกว่าเนี่ยน่ามีปัญหาลักษณะของกระดูกสันหลังเอ่อน่าจะเป็นลักษณะของกระดูกสันหลังคดนะครับถ้าไม่ดีขึ้นกินยาไม่ดีขึ้นต้องผ่าตัด ทุกคนครับ คืออย่างนี้ฮะ วันนี้ที่ผมจะมาบอกนะผมไม่ได้บอกว่าหมอ B ไม่ดีนะและไม่ได้บอกหมอ A เก่งนะฟังนะทุกคนประเด็นเป็นอย่างนี้ฮะคนไข้คนนี้ฮะเป็นน้องวิทย์เนี่ยนะฮะยี่สิบสองปีนะฮะเขาเพิ่งรับปริญญานะคือตอนแรกอ่ะเขาก็กินยาเขาก็เลยกินยาของหมอคนที่สองไปปรากฏว่ากินยาแล้วบอกว่าหมอที่สองปรากฏว่ากินยาแล้วดีขึ้นแล้วในวันนี้เขารับปริญรับปริญญาครับอาการปวดมากกว่าเดิม นะฮะทีนี้เขาก็เลยมีความคิดว่าอ่ะในเมื่อหมอบอกว่าถ้าสมมติว่ามันกินยาไม่ดีขึ้นก็ต้องผ่าตัดเขาก็เลยคิดว่าเออสงสัยเขาต้องผ่าตัดแล้วล่ะเพราะจะได้ปัญหามันจบๆทุกคนฟังนะฮะนี่คือคำพูดของน้องวิทย์ ซึ่งคุณแม่เขานะฮะพูดให้ผมฟัง การผ่าตัดจะได้เป็นการรักษาแบบจบๆและจะได้หายไป ทุกคนครับถ้าคุณตามช่องหมอฟันหมอฝังเข็มตาม drsun dot co dot th มาตลอดกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดผมบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าการผ่าตัดไม่ใช่คำตอบสุดท้ายไม่ใช่คำตอบแบบไม่ใช่คือให้มันเป็นอันสุดท้ายที่คุณจะคิดถึง แต่คุณต้อง make sure ก่อนว่า ตกลงว่าคุณเป็นอะไรจริงอาการคุณเป็นยังไงและอาการเป็นคุณเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจริงหรือเปล่าหรือเป็นหมอนรองกระดูกปิ้นจริงหรือเปล่าหรือเป็นกระดูกทับเส้นจริงหรือเปล่า กลับมาที่ของน้องวิทย์ครับ ทุกคนจำได้ไหมครับเวลาหมอฟันสอนเวลาน้องกระดูกเส้นเกิดจะมีอาการอะไรบ้างอ่า อาการเป็นว่าน้องวิทย์แบบมีการปวดหลัง แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาปวดหลังไงครับหมอซันอ่าดูนะเดี๋ยวผมวาดให้ดู สมมุติว่านี่เป็นหลังของเขาอ่านี่นะฮะเป็นหลังของเขาเนาะอันนี้เป็นก้นเนาะอ่าเป็นก้นเขาปวดตรงไหนเขาปวดตรงนี้ นี่คือตำแหน่งที่เขาปวดครับเขาปวดอยู่สองจุดนี้ ผมถามน้องวิทย์น้องวิทย์มีอาการปวดร้าวลงขาไหมน้องวิทย์บอกไม่มี น้องวิทย์มีอาการชาหรือเปล่า ไม่มี น้องวิทย์บอกว่ามีอ่อนแรงที่ขาหรือเปล่าไม่มี จำได้ไหมครับหมอฟันเคยสอนถ้าคุณไปกระดูกเส้นประสาทอย่างนี้ หมอนรองกระดูกปลิ้นเป็นอย่างนี้ฮะถูกปะ มีหมอนถูกไหมครับหมอนรองกระดูกแล้วมันปลิ้นถูกไหมครับไปทับเส้นประสาท ขออนุญาตเอ่ยนิดนึงน้องวิทย์เนี่ยมีการปวดหลังจากตอนแรกสาเหตุเกิดจากไปยกยกเครื่องแอร์ยกอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเขาทำงานเป็นวิศวะเนาะไปไปยกเครื่องแล้วมีปัญหาเรื่องการปวดแล้วก็น่าจะเป็นปวดมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่เขาแบบเขาจำไม่ได้ว่าอาการมันเริ่มตอนไหนแต่เขาคิดว่าน่าจะเป็นจากอันนั้น แต่อันนั้นก็เป็นอีกอันนึงที่ผมก็อาจจะแบบเขาเรียกว่า awareness หรือตกใจนิดหน่อยนะแต่ว่าประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ฮะ ผม บอกอย่างนี้ครับเมื่อไหร่ที่คุณมีอาการกดทับเส้นประสาทผมบอกแล้วใช่ไหมถูกไหม เส้นประสาทไปเลี้ยงอะไรครับไปเลี้ยงขา ถูกไหมถ้าคุณเป็นที่ขาเป็นที่คอก็ไปเลี้ยงคอ แล้วจะมีคุณจะมีการอะไรครับคุณจะมีการปวดร้าว จำได้ไหมมีอาการชามีอาการอ่อนแรง ทำไมต้องปวดร้าวครับหมอซันก็บอกแล้วว่ามันเกิดจากที่มันทับเส้นประสาทเวลาการปวดมันจะเป็นร้าวโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นไฟช็อตแบบแป๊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 บเหมือนอะไรวิ่งอ่ะ นึกภาพปะแล้วมีการชาเพราะเส้นประสาทมันมันนี่ไงก็เห็นดูภาพเลยทุกคน เส้นประสาทปกติเป็นแบบนี้เห็นไหมมันออกมาอย่างนี้อันนี้คือหมอนถูกไหมนี่หมอนนี่หมอนนี่หมอนเส้นประสาทแล้วพอมันทับเส้นมันก็เป็นอย่างนี้คือไปกดทับ มันแล้วจะบาดเจ็บถูกไหม ถูกปะเส้นประสาทไปเลี้ยงขาใช่ไหมมันก็เลยมีการร้าว เส้นประสาทไปเลี้ยงขาขาขารับความรู้สึกร้อนเย็นสัมผัสเจ็บปวดแหนมหนามอะไรรู้หมดถูกไหม นึกภาพปะมันจะมีการชา ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อถูกไหมให้ยกขาได้พอมันได้รับการบาดเจ็บมันก็เลยมีการอ่อนแรง ปวดร้าวชาอ่อนแรง กลับมาที่น้องวิทย์ครับ น้องวิทย์ไม่มีอาการปวดร้าว น้องวิทย์ไม่มีการชา น้องวิทย์ไม่มีการอ่อนแรง เพียงแต่ว่าน้องวิทย์แค่ เอ็กซเรย์แล้วกระดูกมันเป็นประมาณนี้ อาจจะมีคดนิดหน่อย นึกภาพปะแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง แต่สิ่งที่น้องวิทย์เป็นคือเป็นตรงนี้ เขาปวดตำแหน่งนี้ ผมก็ตรวจเลยร้าวไหมมีกดตรงนั้นมีแป๊บไหมไม่มีหายังไงก็หาไม่เจอ ผมไม่รู้ว่าทำเพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าการผ่าตัดอาจจะเป็นคำตอบ ทั้งทั้งนี้คนไข้ไม่ได้มีอาการ ทุกคนลองนึกภาพถามว่าหมอซันทำไงครับอ่าก็ได้บอกแล้วตอนนี้ผมซันคือการฝังเข็มนะผมก็รักษาโดยการฝังเข็มไปน้องวิทย์เนี่ยตอนแรกมามีปัญหาคือก้มแล้วก็แบบสวมถุงเท้าไม่ได้ก้มหลังงอไม่ได้นะเงยก็เงยไม่ได้ไม่สุดแต่ปัญหาคือเป็นก้มมากกว่าจะเวลานอนแต่ก็เอี้ยวมาต้องแบบมันอย่างเงี้ยนึกภาพว่ามันต้องแบบต้องตั้งหลักนิดนึงอะนะต้องตั้งหลักนิดนึงแล้วกว่าจะตั้งตรงได้กว่าจะตั้งตัวได้ถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผมก็รักษา ผมรู้แล้วเคสเนี้ยยังไงก็ไม่ใช่ทับเส้นผมก็ปักเซตปวดกล้ามเนื้อธรรมดา ไม่ได้ปักจุดพิเศษไม่ได้ปักจุดเลือดหรูสแมนแต่อะไรเลยก็ปักแบบกล้ามเนื้อธรรมดา แล้วจะรักษาไปคิดว่าน้องวิทย์ดีขึ้นไหมฮะ ดีขึ้นครับ น้องวิทย์แบบงงเอ๊ะทำไมก้มได้เอ๊ะหายได้ยังไงเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นเอ๊ะเข็มไม่เห็นทำอะไรเลยเอ๊ะทำคืองงว่าทำไมมันถึงหาย แต่ผมบอกเลยว่าหาย เพราะน้องวิทย์เป็นลักษณะของกล้ามเนื้ออักเสบ ไม่ได้บอกว่าเออฝังเข็มมาหมอฟันทำไมไม่ฝังทับเส้นก็ในเมื่อคนไข้ไม่ได้เป็นทับเส้นผมก็ไม่ได้เป็นน้ำปักทับเส้นไง ผมมั่นใจว่าคนไข้เป็นกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปครับนี่คือเหตุผลสำคัญว่าคุณไม่จำเป็นต้องผ่าตัด มันผิดตั้งแต่อะไรฮะมันผิดตั้งแต่ลักษณะของการวินิจฉัยแล้ว นึกภาพปะและน้องวิทย์ก็ไม่ได้กินยาแก้ปวดเส้นประสาทเลยตอนที่น้องวิทย์กินยารอบสองก็เป็นกินยาแก้ปวดแบบแก้ปวดอะ คือแก้ปวดกล้ามเนื้อ ซึ่งจริงๆมันก็โอเคดีขึ้นแล้วอะเพียงแต่ว่าวันนั้นน้องวิทย์ไม่ได้พักไปรับปริญญาก็เลยกลับมาปวดใหม่เพราะมันยังไม่ได้หายดี นึกภาพปะ วันนี้สิ่งที่หมอฟันจะบอกคือไม่ใช่เอะอะไรก็ผ่าตัด คือตอนแรกอะที่ทีมงานเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ทักมาเขากังวลมากเพราะน้องวิทย์อายุอายุน้อยแล้วก็คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัด ยี่สิบสองคุณทุกคนลองคิดดูแล้วถ้าคุณคิดดูว่าคนยี่สิบสองปีไปผ่าตัด ถ้าคุณคนตามดูเพจผมอยู่จะเห็นว่าคนไข้ ผมไม่ได้บอกการผ่าตัดไม่ดีนะการผ่าตัดเป็นสิ่งดีแต่อันที่หนึ่งคือคุณต้อง make sure ก่อนว่าคุณเป็นกระดูกทับเส้นประสาทอันที่สองคือการผ่าตัดใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นกระดูกทับเส้นประสาทแค่นั้นเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันหาย มันใช้วิธีการไม่ผ่าตัดแล้วมันหายไปกินยาก็ได้ไปฝังเข็มก็ได้ไปกายภาพก็ได้คือผมใช้ทุกอย่างนี้ทำให้คนไข้หาย นึกภาพปะแต่สิ่งที่น้องวิทย์ได้รับข้อมูลมาเออผ่าตัดน่าจะตอบโจทย์ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครับเพราะมันผิดที่แล้วมันผิดตั้งแต่วินิจฉัยตอนแรกแล้วน้องวิทย์ไม่ปวดร้าวน้องวิทย์ไม่ชาน้องวิทย์ไม่อ่อนแรง เคลียร์ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณผิดตั้งแต่แรก ต่อให้รักษายังไงคุณก็รักษาไม่จบรักษาไม่ขาด นึกภาพปะและสมมุติผมกล้าพูดเลยนะสมมุติว่าเคสนี้ไปผ่าตัดโอ้ยผมว่า คือมันเหมือนเรารักษาไม่ตรงจุดอะ ถ้าคนนี้เป็นทับเส้นประสาทแล้วเป็นเยอะจริงโอเคผมอาจจะผมก็แบบอ๋อก็ตามนั้นแหละอยากผ่าก็ผ่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไงนึกภาพว่าแต่เคสนี้มันเป็นกล้ามเนื้อไง และผมก็ไม่ได้ใช้จุดพิสดารอะไรเลยแค่จุดฝังเข็มบ้านๆธรรมดาคือกล้ามเนื้อมันฝังเข็มกันง่ายแล้วมันเร็ว นั่นแหละครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเอาเข็มออกก็เรือนปอละ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องนัดด้วยเพราะว่ามัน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 แป๊บเดียวแล้วมันจบไงมันจะไม่เหมือนคนที่เป็นกระดูกทับเส้นเออบางทีอาจต้องนัดต่อสองครั้งสามครั้งสิบครั้งก็ว่ากัน เคลียร์ไหมทุกคนมันนี่คือเหตุผลข้อแรกและข้อที่สำคัญมากถ้าคุณไม่มั่นใจในการวินิจฉัยผมแนะนำ ไม่ใช่มาหาหมอซันนะไม่ได้ว่าหมออ๋อหมอเอกมันกล้ามเนื้อหมอบีบอกไม่ใช่กล้ามเนื้อแล้วหมอฟีคือคืออยากให้ทุกคนมองอย่างนี้ฮะ เออแล้วมีคนถามแล้วแล้วแล้วเขาถามว่าทำไมถึงกระดูกสันหลังคดคืองี้ฮะคือปกติถ้าคนเรียกสันหลังคดแต่คนไข้ไม่ได้มีอาการอะไรเราจริงอาจจะไม่จำเป็นต้อง concern เพียงแต่เรามันระมัดระวังว่าเออต่อไปเราต้องระมัดระวังนะพอเราเป็นคดเรามีโอกาสที่จะเป็นเสื่อมได้ง่ายกว่าคนปกติก็แค่นั้นแต่อาการมันไม่ได้ match กันไม่ใช่ว่ามองเห็นเอ็กซเรย์เป็นแบบนึงอาการอีกอย่างนึงแล้วเราไปรักษาเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ทำนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะแต่นี่ concept ในการรักษาผมคือผมรักษาตามอาการคนไข้ดูตามคนไข้คนไข้เพราะว่า น้องมิตรไม่ได้มีอาการปวดร้าวไม่ได้มีการชาไม่ได้มีการอ่อนแรงถึงแม้ว่ามีลักษณะของการกระดูกสันหลังคดผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะแกยังไม่ได้มีอาการแบบนั้น นึกภาพปะผมก็ก็เห็นอยู่มันเป็นกล้ามเนื้อก็เคลียร์ที่กล้ามเนื้อไงแล้วก็จบ แล้วก็ไม่ได้จ่ายยากระดูกเส้นไป เคลียร์ไม่เคลียร์โหนี่ขยี้กันสุดๆเลยนะฮะมันคลิปนี้มาฝากกันไว้จะมีก็ขอบคุณน้องมิตรด้วยแล้วก็ขอหัวใจรัวๆให้น้องมิตรด้วยแล้วก็คุณแม่ด้วยนะก็ยังไงก็ทุกคนครับถ้าคุณไม่มั่นใจผมอยากให้คุณหาหมอที่หนึ่งหมอที่สองหรือหาข้อมูลที่มันมั่นใจหรือตกลงคุณอาการที่คุณปวดอ่ะมันเป็นอะไรกันแน่คุณเป็นหมอนรองกระดูกปิ้นจริงหรือเปล่าคุณเป็นกระดูกทับเส้นจริงหรือเปล่าหรือจริงคุณเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบธรรมดาอันเนี้ยมันเป็นแค่กล้ามเนื้อไงผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอให้แบบนี้ไงนึกว่าส่วนใหญ่ตัวนี้คือจะมาแต่หนักๆไงแต่เอออันนี้ถือมาก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเออบางคนอาจจะไม่เข้าใจ นะครับดีที่แม่เขาอ่ะตัดสินใจคือแม่เขาไม่ได้ป่วยเลยนะแต่พอดีว่าเจอช่องหมอซันก็เลยให้เกียรตินะฮะหมอซันก็เลยมาทักมาหาเพื่อให้หมอช่วยดูแลและรักษายังไงก็ขอให้น้องมิตรหายเร็วๆแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ใครชอบกดฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าวันนี้คงเป็นประโยชน์ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้โพสต์นี้มากกว่าการรักษาคือการดูแลด้วยหัวใจกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย